ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการพิธีถ่ายรูปเสร็จหลังจากนั้นพิธีกรจะเชิญทุกท่านร่วมกล่าวเปิดแล้วก็เชิญท่านดรอัศรันมัคดีกล่าวรายงานในเป็นแถวๆตามที่เส้นไว้นะครับแถวหนึ่งแถวสองแถวด้วยนะครับพอเพลงมาเริ่มจบคนไทยก็จะเข้ามานั่งถึงพระบิงนะครับนั่งโซฟาเสร็จพิธีกรก็จะเชิญในส่วนของ ผู้กล่าวเปิดก็คือรักษาการ นะครับหนึ่งครั้งหลังจากนั้นพิธีกรก็จะเชิญทุกท่านร่วมถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกในโครงการวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับท่านสามารถคำนวณได้ก่อน สอง ปี สอง ปีนะก็จะเกิดสุริยุปราคาในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ประมาณ
ความพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านอีกหนึ่งประการก็เป็นใน
ดิฉันอาจารย์ดร ขอ ขอเรียนเชิญตัวแทนจาก
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดี ศรี สินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวามหามงกุฎ พิมหาราชรัชกาลที่สี่แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สี่สิบสาม